ทุกท่านคะจากกรณีข่าวดังที่อยู่ในหน้าสื่อแทบจะทุกสื่อนะคะในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาหนีไม่พ้นกรณีของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลของโรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีที่ถูกครูพี่เลี้ยงทำร้ายนะคะจนมีอาการหวาดผวากระทั่งตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีนักเรียนหลายคนนะคะถูกทำร้ายในลักษณะเดียวกันจากทั้งครูคนเดียวกันและครูท่านอื่นๆด้วยค่ะซึ่งข่าวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ หลายคนให้ความสนใจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ผู้ปกครองที่ทุกวันนี้ส่งลูกหลานนะคะเข้าเรียนอยู่ในสถาบันการศึกษาในประเทศไทยก็มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยรัฐบาลไทยมิได้นิ่งนอนใจนะคะเราได้มีการร่วมมือกันเพื่อดำเนินงานด้านการคุ้มครองเด็กในประเทศไทยนะคะเรามีการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจึงทำให้เกิดการแถลงข่าวในวันนี้ขึ้นมาค่ะ งานแถลงข่าวในวันนี้นะคะเป็นประเด็นของการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กในวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้แทนจาก5หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยกันนะคะ
ในวันนี้อย่างที่พิธีกรได้พูดถึงแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะที่ในจังหวัดนนทบุรีนะคะเพราะฉะนั้นในประเด็นที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็เป็นที่สนใจของสื่อต่างๆในวันนี้ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนจึงได้เรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะที่จะมาแถลงข่าว ในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะในประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นประเด็นที่ทางสื่อมวลชนเองให้ข้อคำถามมาในเบื้องต้นนะคะว่าสิ่งที่อยากจะเห็นคือมาตรการที่แต่ละหน่วยดำเนินการแล้วนะคะแล้วก็ที่จะวางแผนดำเนินการในอนาคต หรือในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมานั้นการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงที่เกี่ยวข้องนั้นเราได้มีการร่วมกันในเรื่องใดบ้างแต่ละหน่วยก็มีการแบ่งบทบาทภารกิจหน้าที่ของแต่ละหน่วยอย่างไรนะคะ รวมถึง การช่วยเหลือในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวที่จะมีขึ้นในอนาคตรวมถึงการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นในอนาคตอีกซึ่งแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงนั้นจะมีแนวทางในการงานอย่างไรนั้นในประเด็นต่างๆเหล่านี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญทางท่านอรรถพลตรึกตรองนะคะท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาเอกชนได้กรุณาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรา รับรู้มาด้วยกัน สุดท้ายก็เกิดความโกลาหลจากความไม่พึงพอใจของผู้ปกครอง ผมได้เข้าไปคลี่คลายสถานการณ์พร้อมกับท่านรัฐมนตรีช่วยกนกวรรณ วิลาวัณย์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการซึ่งกำกับดูแลงานการศึกษาเอกชน วันที่เราเข้าไปเรารู้ปัญหาว่า เกิดความ ไม่เข้าใจกันแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมีกรณีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเราก็พยายามมาแยกแยะ หนึ่ง มีคนทำผิดกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้ทางตำรวจโดยสภ.ชัยพฤกษ์โดยท่านผู้กำกับ ก็ลงมารับงาน ก็ว่ากันไปว่าในส่วนที่เป็นความผิดอาญา ทั้งตามพรบคุ้มครองเด็ก ทั้งตามกฎหมายอาญาทั่วไป ทางตำรวจก็ดำเนินการเต็มที่ ในส่วนของสช.เราก็ส่งนิติกรไปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครอง ว่าท่านใดต้องการให้เราแนะนำหรืออำนวยความสะดวกยังไงก็มีเจ้าหน้าที่ของเราคอยอำนวยความสะดวกตลอดเวลา รายละเอียดความคืบหน้าว่าการดำเนินคดีอะไรไปถึงไหน มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวท่านผู้กำกับคงจะได้มาอธิบาย ในส่วนที่สอง สังคมเริ่มถามหาว่าคนที่เข้ามาสอนเด็กเนี่ย เนื่องจากครูเป็นวิชาชีพควบคุม ไม่ใช่ใครก็จะมาเป็นครูได้ แต่ข้อเท็จจริงที่รับฟังมาก็คือมีบางคนมั่นใจว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู แล้วแถมยังมาทำร้ายด้วย ซึ่งมันก็เป็นความผิดตามกฎหมายพรบสภาครู โดยปกติคนที่ไม่มีสิทธิ์เป็นครูแล้วมาเป็นครู โทษอาญาตามกฎหมายสภาครูก็คือคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท ไม่จบแค่นั้น ใครก็ตามที่เป็นผู้รับผิดชอบมอบหมายให้คนที่ไม่มีสิทธิ์มาเป็นครู ผู้มอบหมายหรือนายจ้างต้องมีความผิดตามไปด้วยซึ่งโทษหนักกว่า คุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือใครก็ตามที่ไปแอบอ้างหรือไปโฆษณาให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองมีสิทธิ์เป็นครู คนนั้นก็ย่อมมีโทษอาญาตามกฎหมายดังกล่าวด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ทางคุรุสภา จะต้องเป็นผู้กล่าวโทษแล้วขณะนี้นี่ก็มีการไปกล่าวโทษ ผ่านสภ.ชัยพฤกษ์ซึ่งรายละเอียดเข้าใจว่าท่านผู้กำกับคงจะสามารถแถลงต่อไปได้นะครับ ในส่วนของการอนุญาตให้เปิดหลักสูตรโน่นนั่นนี่ รวมทั้งการดูแล อัตรากำลังครูทั้งครูไทยครูต่างประเทศ เป็นหน้าที่ของทางสช.ที่จะต้องดูแลในภาพรวม ภายใต้ข้อกำหนดตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนปี 2550 และแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งส่วนนี้เนี่ย ทางสช.เราก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสืบสวนหาข้อเท็จจริง และคณะกรรมการก็ลงพื้นที่ เราทำไม่มีวันหยุด ตอนนี้เราก็สามารถรายงานผู้บังคับบัญชาได้เป็นรายวันถึงความก้าวหน้า แต่หลายเรื่องเราเห็นถึงข้อบกพร่อง และก็เป็นบทเรียนว่าถึงเวลาที่จะต้องมายกเครื่องการจัดการศึกษาของประเทศนี้ในหลายมุมด้วยกัน อย่างน้อยเบื้องต้น อย่างพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งสังคมมักจะเรียกติดปากตามภาษาโฆษณา ว่า ครูพี่เลี้ยง ทั้งที่คำว่าครูพี่เลี้ยงไม่มีในสารบบ ในสารบบของเราคือพี่เลี้ยงเด็ก นักเรียนก่อนประถมศึกษา2 ขวบขึ้นไปที่สช.เปิดโอกาสให้โรงเรียนเอกชนรับ เราก็อยู่ภายใต้มาตรฐานเดียวกับที่พม.ทำเบื้องต้นก่อนที่จะมาแถลงวันนี้เราก็คุยกันเป็นการเบื้องต้นระหว่างผมกับทางท่านอธิบดี ว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำงานร่วมกัน เพราะที่ผ่านมายอมรับความจริงว่า กระทรวงศึกษาธิการเราไม่ได้พัฒนา ครูพี่เลี้ยง ซึ่งดูแลเด็กในกลุ่มนี้มาก่อน เราเริ่มมีครูพี่เลี้ยงเริ่มมีเด็กเตรียมอนุบาลคือ2 ขวบขึ้นไปเมื่อปี 2555 ผมไปนั่งเช็คแล้วยังไม่เคยพัฒนาก็ถือโอกาสเนี้ย หลังจากนี้ในระยะยาวซึ่งเราจะทำโดยเร็วนะฮะ จะมีการทำงานร่วมกันระหว่างพม.กับกระทรวงศึกษาธิการ รูปแบบซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นไปได้ที่พม.เป็นผู้ดำเนินการให้ทั้งหมด และก็อาจจะเป็นไปได้ที่พม.ยกหลักสูตรนี้ให้กระทรวงศึกษาธิการเพื่ออนุญาตให้โรงเรียนเอกชนนอกระบบ สามารถนำไปเปิดสอน ซึ่งก็แล้วแต่เดี๋ยวรายละเอียดจะวางแผนในลำดับถัดไป ในส่วนที่ต้องแก้ไขปัญหาเยียวยาอย่างเร่งด่วนขณะนี้ เจอปัญหาก็คือเรื่องสุขภาพจิต ไม่ว่าสุขภาพจิตของนักเรียนเอง หรือแม้แต่ครูที่ยังคงเหลืออยู่ รวมตลอดทั้งสุขภาพจิตของผู้ปกครอง ซึ่งเรื่องนี้ทางกรมสุขภาพจิตเข้ามาดูแลให้กับพวกเรามาตั้งแต่ต้น แล้วขณะนี้เข้าใจว่าการวางแผนการดำเนินงานก็คง ก้าวหน้าไปแล้วระดับหนึ่ง ขออนุญาตใช้ตรงนี้อธิบายอย่างนี้ว่าเมื่อภาคเช้า ผมได้ลงไปที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ ไปเพื่อติดตามว่า หลังจากที่ ผู้ปกครองเรียกร้องแล้วทางผู้บริหารโรงเรียนออกมารับปากรับคำ ในประเด็นต่างๆโรงเรียนได้ดำเนินการอะไรไปถึงไหน ก็ผลเป็นที่น่าพอใจครับ เพราะข้อมูลล่าสุดเมื่อวันศุกร์ มีผู้ปกครองแจ้งอย่างไม่เป็นทางการว่าต้องการย้ายลูกออกต้องการให้ลูกลาออกจากโรงเรียน สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์จำนวนทั้งหมด40ท่าน แต่ข้อเท็จจริงขณะนี้มีผู้ปกครองหลายท่าน ยืนยันว่าไม่ย้ายแล้วไม่ลาออกแล้ว ข้อมูลเมื่อสักครู่ที่ผมเช็ค มีผู้ปกครองมาขอรับเงินค่าธรรมเนียมการเรียนหรือค่าเล่าเรียนคืนแค่6ราย ทางโรงเรียนก็ยืนยันว่าถ้าผู้ปกครองยังยืนยันที่จะย้ายโรงเรียนก็ไม่ขัดข้อง แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า นักเรียนชั้นเตรียมอนุบาล ชั้นอนุบาลชั้นมัธยมปลาย มีสิทธิ์ที่จะลาออกได้ นักเรียนชั้นป.1 ถึงชั้นม.3 อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับพ.ศ. 2545 ไม่อาจที่จะลาออกได้ ต้องย้ายครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผู้ปกครองมาแจ้งที่โรงเรียน แสดงความจำนงว่าต้องย้ายผู้ปกครองก็ต้องแจ้งชื่อโรงเรียนปลายทางด้วย เพราะโรงเรียน สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์จะต้องทำหนังสือส่งตัวไปให้โรงเรียนปลายทาง พร้อมกันนั้น โรงเรียนก็จะต้องคอยติดตามด้วยว่าเด็กได้ไปเข้าเรียนจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองว่าการลาออกจากโรงเรียนเอกชน ชั้นเตรียมอนุบาลชั้นอนุบาลชั้นม.ปลายเป็นสิทธิ์ของท่านครับ แต่ถ้าอยู่ภายใต้เกณฑ์การศึกษาภาคบังคับคือชั้นป.1 ถึงม.3 โรงเรียนไม่ขัดข้องที่จะส่งตัวหากท่านต้องการที่จะย้ายแต่ขอให้ท่านช่วยเตรียมโรงเรียนปลายทางด้วย ก็วกมาถึงโรงเรียนปลายทางสช.เองเราก็พยายามสำรวจ ว่ามีโรงเรียนปลายทางที่ไหนพอจะมีที่นั่งว่างพอที่จะรับย้ายได้บ้าง ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ปกครอง ทางสช.พร้อมที่อำนวยความสะดวกได้เต็มที่ โรงเรียนเอกชนที่ว่างขณะนี้ปัญหาก็คือส่วนใหญ่มักจะว่างโปรแกรมทั่วไป English โปรแกรมที่ลูกของท่านเรียนอยู่จะไม่ว่าง เพราะ English โปรแกรมนี่ถูกกำหนดว่า ถ้าระดับอนุบาลนี่เปิดห้องได้เปิดเรียนได้ห้องละไม่เกิน25คน ไม่ว่าโรงเรียนของรัฐหรือโรงเรียนของเอกชน ส่วนป.1 ถึงม.6 เปิดเรียนได้ห้องเรียนละไม่เกิน30คนไม่ว่าโรงเรียนของรัฐหรือเอกชน เพราะฉะนั้นขณะนี้ค่อนข้างเจอปัญหาพอสมควรแต่สช.ก็จะพยายามประสานให้ต่อไปนะครับ เมื่อภาคเช้าที่ผมลงไปดูสถานที่ก็มีสื่อมวลชนตามไปหลายท่าน สิ่งที่ผู้ปกครองคลางแคลงใจว่าทำอย่างไรให้เขาได้เห็นภาพในวงจรปิด บรรยากาศจริงที่ลูกเขาเรียนอยู่ ทางโรงเรียนกำลังติดวงจรปิดเพิ่ม เยอะพอสมควร และมั่นใจว่าภายในวันสองวันนี้ผู้ปกครองที่สนใจสามารถไปนั่งชมบรรยากาศสดๆภายในห้องเรียนที่ลูกเรียนอยู่ได้ที่โรงอาหาร ในส่วนที่สอง ทางโรงเรียนได้ถอดถอนผู้อำนวยการคนเก่า ซึ่งเกิดความหย่อนยานและทำให้เกิดการดูแลไม่ทั่วถึงปล่อยให้มีการทำร้ายนักเรียน ทางโรงเรียนได้ออกคำผู้รับอนุญาตได้ออกคำสั่งให้มีการถอดถอนคนเก่าแล้วขณะนี้ได้แต่งตั้งผู้อำนวยการคนใหม่ชื่อนางรัตนาพรมูรี่ มีใบประกอบวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา ดีกรีการศึกษาวุฒิปริญญาเอก เข้ามาแล้วตั้งแต่วันที่3ตุลาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทางสช.ได้เข้าไปแนะนำว่า ลำพังผอ.โรงเรียนคนเดียวไม่พอ ให้โรงเรียนแต่งตั้งรองผู้อำนวยการได้ตามที่เราอนุญาตไว้อีก3คน แล้วก็ขอให้แต่งตั้งให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ นะครับทางโรงเรียนก็รับปากซึ่งจะติดตามกันต่อไป เรื่องอาหารกลางวันครับ ที่ผ่านมานี่ผู้ปกครองเรียกร้องว่าอาหารกลางวันไม่มั่นใจในคุณภาพไม่เห็นเมนูอาหารล่วงหน้า ขณะนี้โรงเรียนได้แก้ไขได้ให้เรียบร้อยแล้วมีการประกาศเมนูผ่านเว็บไซต์ ประกาศล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ ผมตามไปดูสภาพจริง สภาพของอาหารกลางวันมั่นใจว่าถูกสุข ลักษณะและถูกหลักโภชนาการมีปริมาณมากเพียงพอ โรงเรียนปรับตัวผมได้สอบถามผู้ปกครองที่ไปร่วมเยี่ยมชมกิจการด้วยวันนี้ทุกคนต่างบอกว่าพึงพอใจ ในเรื่องของการดูแลด้านสุขภาพจิต โรงเรียนได้มีการจัดห้องขึ้นมาเพื่อดูแลด้านสุขภาพจิตเป็นการเฉพาะ แล้วก็มีนักจิตวิทยานั่งประจำตรงนี้ทำเรียบร้อยแล้ว และโรงเรียนยังเปิดห้องขึ้นมาห้องหนึ่งเพื่อเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เป็นศูนย์รับคำเสนอแนะทั้งจากผู้ปกครองและจากนักเรียน ซึ่งทางกระทรวงเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นขณะนี้ทางโรงเรียนเองกำลังปรับตัวขนาดใหญ่ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผู้ปกครองที่ยืนยันว่าจะย้ายหรือลาออกแต่เดิม40คนป่านนี้ก็มีการมาขอรับเงินแล้วก็ยืนยันที่จะลาออกเพียง6คนซึ่งก็ต้องรอดูวันสองวันนี้ต่อนะครับ ในส่วนอื่นเดี๋ยวผมจะคอยตอบคำถามต่อไปเดี๋ยวเผื่อท่านอื่นจะได้แถลงและเดี๋ยวช่วงซักถามก็จะได้ซักถามอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ดำเนินงานในการดูแลเคสของเด็กนักเรียนในโรงเรียนสารศาสตร์ที่ผ่านมานะคะ ทีมของกรมสุขภาพจิตโดยทีมสหวิชาชีพ ด้านสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะคะ จากโรงพยาบาลศรีธัญญาและศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ค่ะ ได้ ร่วมกับทีมของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีนะคะในการเข้าไปดูแลเด็กที่เป็นผู้ประสบเหตุความรุนแรงจากในโรงเรียนโดยตรงโดยดำเนินการไปตั้งแต่ครั้งแรกก็คือวันที่ 29 กันยายนค่ะเราได้ดูแลเด็กไปทั้งหมด 7 รายที่เข้าสู่กระบวนการนะคะแล้วก็จะมีบางส่วนที่ต้องถูกส่งตัวเข้ารับการดูแลรักษาต่อในสถานพยาบาลของกรมสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็ในเมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะเรามีโอกาสได้วางแผนร่วมกันอีกครั้งนะคะในกลุ่มของทีมสหวิชาชีพ เราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีแล้วก็โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีในการสมทบทีมของสหวิชาชีพเข้ามาร่วมดูแลเพราะหลังจากเราดูแลในวันที่ 29 กันยายนแล้วเนี่ยทางพ่อแม่ผู้ปกครองสะท้อนมาว่าต้องการให้มีบริการในลักษณะนี้อีกนะคะแล้วจัดขึ้นที่บ้านพักเด็กและครอบครัวโดยจะจัดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะคะจะมีครอบครัวเข้ามารับการดูแลอีก 35 ครอบครัวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีทีมสหวิชาชีพจำนวนมากเข้ามาช่วยกันดูแลนะคะเราได้ทีมของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลศรีธัญญาศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 และสมทบด้วยทีมของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์จากกรมสุขภาพจิตเข้ามาช่วยกันดูแลตรงนี้นะคะ ในประเด็นทั้งหมดนี้ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตได้แสดงความเป็นห่วงไม่เพียงเฉพาะเด็ก7บวก35 รายนี้ที่ได้รับการดูแลเบื้องต้นแต่จริงๆแล้วเรายังมีเด็กปฐมวัยอีกประมาณทราบว่าประมาณ900 คนทีเดียวที่อยู่ในช่วงชั้น เนอร์เซอรี่นะคะแล้วก็ชั้นอนุบาลที่เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งตรงนี้นอกเหนือจากการดูแลเคสก็คือกลุ่มเด็กที่ได้รับความรุนแรงโดยตรงแล้วเนี่ยเรายังมีการวางแผนเรื่องการลงไปทำงานในโรงเรียนนะคะเพื่อจะดูแลป้องกันไม่ให้เด็กในกลุ่มอีก900 คนเนี่ยต้องได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะขณะนี้เราสิ่งที่เราเป็นห่วงมากนะคะก็คือความปลอดภัยของเด็กนะคะ ในเชิงของความปลอดภัยของเด็กที่ได้รับความรุนแรงเนี่ยทางบ้านพักเด็กและครอบครัวและทางสช.ได้ดำเนินการจนกระทั่งเราแน่ใจแล้วล่ะว่าจะไม่มีความรุนแรงทางร่างกายเกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นค่ะคือความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นต่อจิตใจของเด็กจากการที่เด็กต้องถูกถามซ้ำๆถึงเหตุการณ์นี้จากการที่เด็กต้องได้ดูคลิปที่เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเขาขณะนี้เริ่มมีการนำคลิปเหตุการณ์นี้ไปให้เด็กปฐมวัยดูแล้วถามว่าหนูเคยเจอแบบนี้หรือเปล่าเพื่อจะยืนยันให้ได้ว่าเด็กยังปลอดภัยซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงมากนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูกปฐมวัยอยู่จะเป็นห่วงกังวลจนกระทั่งสุดท้ายกลายเป็นการนำสื่อที่มีความภาพของความรุนแรงนั้นไปให้เด็กดูเอง ในบาง พื้นที่ถึงกับมีการทดลองทำภาพเหตุการณ์คล้ายๆในคลิปเพื่อถามลูกอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงต้องเรียนคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าหากว่าพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนสงสัยว่าลูกจะเจอเหตุการณ์ความรุนแรงไหมนะคะท่านสามารถทำได้โดยการพูดคุยกับลูกโดยตรงนะคะถามลูกสั้นๆง่ายๆเลยค่ะว่าถ้าหากว่ามีใครทำให้ลูกเจ็บหรือรู้สึกเสียใจเนี่ยลูกบอกพ่อกับแม่นะเราจะได้ช่วยกันนะคะผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างถามเด็กแค่ง่ายๆแบบนี้นะคะถ้าหากว่าลูกยังไม่เข้าใจตอบไม่ได้เราใช้การเล่นกับเด็กได้ค่ะแสดงเป็นบทบาทสมมุติแล้วก็ถามเขานะคะว่ามีคนทำให้หนูเจ็บแบบนี้หรือเปล่าทำให้หนูเสียใจบ้างไหมตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กมากกว่าการไปย้ำเปิดคลิปเหตุการณ์ให้เด็กดูนะคะหรือการเข้าไปถามเด็กโดยตรงนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง นอกเหนือจากเรื่องของความปลอดภัยของเด็กแล้วนะคะกระบวนการเยียวยาเราจะเกิดขึ้นตามมาอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะแต่ต้องเรียนว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นจะต้องมาต่อเยียวยาต่อเนื่องระยะยาวเพราะเด็กบางคนก็สามารถที่จะฟื้นฟูได้เองนะคะในเด็กที่ต้องการเยียวยาต่อเนื่องระยะยาวนั้นทางโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วก็โรงพยาบาลสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์เนี่ยพร้อมที่จะรับดูแลต่อเนื่องนะคะ เพื่อจะให้สุดท้ายสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือเด็กกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ดีได้เหมือนเดิมนะคะนี่คือถ้าหากว่าเด็กกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เร็วที่สุดแค่ไหนตรงนี้จะเป็นประโยชน์ที่สุดกับการฟื้นฟูเด็กเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีกระบวนการที่เข้าไปรบกวนเด็กมากจนเกินไปเช่นมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาย้ายที่บ่อยๆนะคะมีคนเข้าไปซักถามย้ำๆอย่างนี้จะทำให้เด็กไม่สงบและไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ตรงนี้เป็นความห่วงใยจากวงการสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะคะก็ขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมก็ขออนุญาตพูดสั้นๆใน3ประเด็นนะครับเพราะว่าในเรื่องของ ภาพรวมทั่วไปทุกท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่กระทบต่อความรู้สึกนะครับและเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายให้ความสนใจนะครับก็ มี หลายส่วนนะครับจะอยู่ในข่าวทุกวันนะครับในช่วงนี้ผมก็ขออนุญาตพูดสั้นๆนะครับ ส่วนแรกในส่วนที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับดำเนินการ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับแล้วก็ท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีให้ความสนใจนะครับแล้วก็กำชับ นะครับในเรื่องคดีนี้นะครับ คดีนี้เป็นคดีที่กระทำต่อเด็กนะครับ เด็กเล็กนะครับ ในการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยขณะนี้เนี่ย มีทั้งหมด30คดีนะครับ ผู้ต้องหามีทั้งสิ้น13คนนะครับ มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว8คนนะครับอยู่ระหว่างการติดตามนะครับออกหมายเรียกนะครับ มาอีก4คนนะครับ แล้วก็ มีการสอบปากคำเด็กไปแล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยได้รับความกรุณาจาก ทางสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ได้กรุณาให้สอบรวดเลยนะครับทุกปากนะครับผมก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับ ในอาทิตย์สัปดาห์แรกที่มี คดีเกิดขึ้นก็ได้รับความกรุณาจากทางพม.นะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงนะครับไปในพื้นที่นะครับจังหวัดนนทบุรีไปดูเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การประสานงานอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการประสานงานกันกับทางแพทย์นะครับตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงขอประทานโทษครับในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับแล้วก็ครุสภานะครับในส่วนนี้ก็ในส่วนครุสภาก็มีการดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์นะครับ เอาผิดกับครูนะครับซึ่งไม่มีใบประกอบ วิชาชีพนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผู้อำนวยการนะครับก็ ทางสภ.ชัยพฤกษ์ก็รับคดีไปที่เรียบร้อย นะครับสำหรับส่วนท้ายสุดก็คือเป็นส่วนที่อนาคตเนี่ยเราจะประสานงานต่อไปกันอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็คงจะต้องทำการประสานงานกับทางสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับก็คงต้องช่วยกันพิจารณานะครับนำตัวผู้กระทำความผิดนะครับเข้าสู่กระบวนการ ศาลพิจารณานะครับดำเนินคดีต่อไป ในส่วนของพม.นะครับก็คงจะต้องประสานงานกับท่านนะครับให้ดูแล เด็กหรือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบนะครับและในส่วนสุดท้ายก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูจิตใจของน้องๆนะครับแล้วก็ผู้ปกครองต่อไปในส่วนของผมก็คงจะมีสั้นๆเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ ตระหนักว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ เราเห็นปรากฏทางสื่อมวลชนเนี่ย มันไม่ใช่ความ เจ็บปวดหรือไม่ใช่สิ่งที่เรารับไม่ได้เฉพาะในเรื่องครอบครัวแต่มันเป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของประเทศและก็เป็นสังคมของโลกทั้งใบ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าปฏิญญาว่าด้วยสิทธิของเด็กนั้นเป็นหลักสากลที่ สรุปง่ายๆคือการกระทำรุนแรงต่อเด็กเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดโดยท่านอัยการสูงสุดสั่งการไปยังสำนักงานอธิบดีการภาคหนึ่งที่อยู่พระนครศรีอยุธยาท่านสคช.ภาค รวมทั้งอัยการผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้งหมด ให้เข้าไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทำงานในเชิงรุก เพราะฉะนั้นนะครับคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องในกรณีที่ร่วมแถลงข่าววันนี้ก็มีท่านอัยการซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้บริหารในพื้นที่มาด้วย2ท่านคือท่านแรกคือท่านสุธิดากาการดีซึ่งเป็นอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายจังหวัดนนทบุรีนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือท่านสุภาพรชัยปุรณะนะครับเป็นอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด อยู่ที่นนทบุรีทั้งสองท่านคือเป็นผู้ปฏิบัติร่วม <coughs> ประสานงานกับทางท่านผู้กำกับทางพม.และสหวิชาชีพตั้งแต่วันที่ 29 กันยา จนถึงกระทั่งข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้ เราได้ลงไปทำหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดว่ากระบวนการถ้าลูกหลานเราเยาวชนเด็กเข้ามาให้ปากคำในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เราจะต้องเข้าไปดูแล ได้ร่วมสอบสวนปากคำเด็ก ตามขั้นตอนการคุ้มครองมาตรฐานวิชาชีพไปแล้วทั้งหมด 41 ปาก ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เราเชื่อว่าเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่ทางสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความสำคัญอย่างยิ่งรวมทั้งขั้นตอนต่อไปหากเข้าสู่กระบวนการที่ทางท่านพนักงาน สอบสวนส่งเรื่องมายังพนักงานอัยการ เราก็จะดำเนินการในส่วนนี้ต่อไป ทั้งกระบวนการ สอบปากคำเด็กเบิกความเด็กตามมาตรฐานสหวิชาชีพซึ่งแน่นอนว่าจะต้องประสานงานร่วมมือทั้งทางพม.ทางพนักงานสอบสวน ในด้านคดีเรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับ ด้วยณเวลานี้อยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานของทางท่านพนักงานสอบสวนทั้งหมด30 คดีผู้ต้องหา13 คนบางส่วนเข้ามามอบตัวแล้วเนี่ย ในเนื้อหาคดีเป็นอย่างไรข้อหาอะไรบ้างเนี่ย ทางชั้นพนักงานอัยการณเวลานี้คงไม่สามารถไปก้าวล่วงหรือลงไปตรงนั้นได้เพราะเรายังไม่เห็นสำนวน แต่สิ่งหนึ่งที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ความมั่นใจก็คือว่า เมื่อคดีมาถึงชั้นพนักงานอัยการสิ่งที่เราจะต้องทำ ก็คือ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด ซึ่งขั้นตอนนั้นมันมีข้อหาอะไรบ้างเราต้องขอรอดูเป็นสำนวนไป แต่ที่เราทราบแน่ๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำร้ายร่างกายเด็กการหน่วงเหนี่ยวกักขังเด็ก หรือการทารุณกรรมต่อเด็กทั้งร่างกายและจิตใจตามพรบคุ้มครองเด็กปี 46 หรือแม้แต่จะไป <coughs> ประทานโทษแม้จะไปไกลถึงกระบวนการที่ประกอบวิชาชีพโดยไม่มีใบอนุญาตหรือไม่ก็ต้องดูในสำนวนว่า ตั้งข้อหาอะไรมาบ้างแต่เรียนว่าทุกข้อหาที่ มีการกล่าวหาดำเนินการมาถึงมือพนักงานอัยการถึงขั้นตอนนั้นก็คงจะต้องดูข้อเท็จจริงและดูข้อกฎหมาย อย่างเคร่งครัดและบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดอย่างที่ผมนำเรียน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ภายใต้หลักการที่ว่าการกระทำทารุณกรรมต่อเด็กทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นเรื่องที่สังคมรับไม่ได้นะครับก็ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตเรียนประมาณนี้ครับ
การแถลงข่าวในวันนี้ไหมคะ ถือว่าวันนี้
ผมตามไปดูสภาพจริง สภาพของอาหารกลางวันมันเรียบร้อยแล้ว และโรงเรียนยังเปิดห้องขึ้นมาห้องหนึ่งเพื่อเป็นในส่วนอื่นเดี๋ยวผมจะคอยตอบคำถามต่อไปเดี๋ยวเผื่อท่านอื่นจะได้แถลง
ดูแลเบื้องต้นแต่จริงๆแล้วเรายังมีเด็กปฐมวัยอีกประมาณทราบว่าประมาณแต่สิ่งที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นค่ะคือความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นต่อจิตใจของเด็กจากการที่เด็กปฐมวัยอยู่แล้วถามว่าหนูเคยเจอแบบนี้หรือเปล่าเพื่อจะยืนยันให้ได้การเข้าไปถามเด็กโดยตรงนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง นอกเหนือจากเรื่องของความปลอดภัยของเด็กที่สุดกับการฟื้นฟูเด็กเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีกระบวนการที่เข้าไปรบกวนเด็ก
ไม่เข้าไปย้ำนะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กๆเพื่อไม่เป็นการตอกย้ำให้
ลูกบอกพ่อกับแม่นะเราจะได้ช่วยกันนะคะผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างถามเด็กแค่ง่ายๆ